คิดสารสัมพันธ์อย่าหวั่นไหว มาวันนี้เอา
ออก
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้เชียร์ผู้มีเกียรติที่เคารพเป็นอย่างสูงเป็นการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองคายโดยท่านยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายจัดให้พี่น้องชาวหนองคายได้ชมได้เชียร์เรือเที่ยวนี้ในนามของนรสิงห์แปดแปดล่องน้ำแดงใส่กับเรือดีในนามของนาวาศักดิ์สิทธิ์จากพี่น้องนครหลวงเวียงจันทร์เปิดผายแรงแสงกันออกมาแล้วเว้
เอาละไว้ดูที่ว่าเดียวกับสายน้ำเที่ยวที่สองล่องน้ำแดงเนือมเนี่ยเทพนรสิงห์แปดแปดเทพนรสิงห์แปดแปดใส่กันมากับเรือดีนาวาศักดิ์สิทธิ์นาวาศักดิ์สิทธิ์ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งสปปลาวต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงแปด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 ปีมา
ย
เอาเอาไว้หัวเรือสมันกันเสมอกันแล้วขณะนี้สอจอดงนั่งมาติดแล้วนั่งมาติดแล้วลมมันเย็นแล้วกันขณะนี้ว่ายังไงว่ายังไงไอ้ปุ้ยประดาทองเริ่มเบิดเริ่มเสร็จเริ่มเสียดเริ่มสีก้มหน้าก้มตาหลับหูหลับตาไปเงยหน้ามาขึ้นโอ้ยฝั่งนั้นไอ้ตีนี่ว่าไอ้ตีนี่ว่าขณะนี้นาวาศักดิ์สิทธิ์นาวาศักดิ์สิทธิ์เริ่มบี้ขึ้นมาแล้วโว้
นาวาหนีแล้ว
อ้าวมีกันมาแล้วครับว่าเที่ยวที่สามจะมีไหมต้องถามเทพนรสิงห์ไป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 กดแต่อีกแล้วกดแต่อีกแล้วว่าไงนาวาศักดิ์สิทธิ์จี้กันมาจี้ตามแต่แต่เขาบอกว่าเทพนรสิงห์กดแต่แล้วเว้
ย
ลอยแมตช์สุดท้ายจากเอาเชนไซตอนนี้นาวาศักดิ์สิทธิ์ที่แห่งจะแซงขึ้นมาที่แห่งจะแซงขึ้นมาส่วนอีกลำหนึ่งเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์ลำจี้เทพนรสิงห์ลำจี้อีกห้าสิบเมตรจากเอาเชนไซเทพนรสิงห์
ย
จะแซง
จะแซงเทพนรสิงห์จะแซง
จะแซง
นรสิงห์
แปดแปดจะแซงแปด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 
ศักดิ์สิทธิ์
แปดแปด
ศักดิ์สิทธิ์
แปดแปด
ศักดิ์สิทธิ์
แปดแปด
ศักดิ์สิทธิ์
เอาเรือสองลำ
แล้วทั้งสองลำก็วิ่งเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
สุดยอด
รับก็
สุดยอดสุดยอด
อดใจรอสักครู่ครับ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ครับอีกแล้วสามหนวดจิ้งหรีดสี่หนวดแมงอีสอน
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมฝีพายทั้งสองลำครับท่าน
สุดยอด
สุดยอดจริงๆนะครับนี่คือเขาว่าแมตช์ในฝันนะ แมตช์ในฝันจริงๆนะครับขอบคุณนะครับ
ฮะ
ทีมฝีพายนะทั้งสองลำนะฮะขอบคุณไปยังนะครับดรยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย
ขอบใจพ่อพกผู้ใหญ่พี่น้องโอ้ย
โอ้โห นะครับ
สมศักดิ์ศรีสมการสิงถ้วยพระราชทาน
แม่แล้ว
สมทุกสิ่งทุกอย่างสมพี่น้องหาเบิงสมผู้ใหญ่ให้ความใกล้ชิดติดแทศ
แม่แล้ว เออ
แม่นแล้ว
สุดยอดพี่น้องสุดยอดอีหลี
ครับนะครับที่เคารพ
ขอประกาศผลอย่างทางการ
ครับผม
เรือในร่องน้ำ
สี
แดง
ในนามของเรือเทพนรสิงห์แปด
เทพนรสิงห์